ลืมล้างมือ
อ้าวจริงด้วยยังไม่ได้ล้างมือพาไปล้างมือหน่อยได้ไหมพี่ฟ้า เขากินไก่มา เขากินไก่กับบีม
ไปไหนคะ อ๋อไปล้างมือด้วยพี่ฟ้าตามไปแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ไหนเขี่ยป้าออนดูหน่อยได้ไหมคะ เร็วๆ ไหนพี่ทีเขี่ย
อ่ะ Star Party ขึ้นแล้วครับ
ป้าออนดูหน่อย
ส่งดาวให้เราได้นะ
โอ้โห
สวัสดีครับทุกคน
ตาชนจ่ายค่าเคลมประกันมาด้วยนะอัญญา
<laughs>
ดีๆนะลูกระวังล้ม
คุณเชอรี่ส่งมา50ดวงครับขอบคุณนะครับ ไม่ได้ไลฟ์นานเรามาเชียร์ Star Party กันแบบจริงจังดีกว่า ส่งดาวกันได้นะครับ Star Party ขึ้นแล้วครับ <laughs> ไหนโอ้เร็วมาก ฮะ
ครับ พี่ทีไปเลยป้าออนดูอยู่ป้าออนดูอยู่
คุณแก้วกันดาส่งมา300ดวงขอบคุณนะครับบอกว่าคิดถึงเด็กๆสุดๆเลยโอ้ขอบคุณนะครับ
โอ้โหเก่งจังเลย โอ้พี่ธีเก่งจังเลย
ช่วง Star Party นะครับ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์นานเราจะเชียร์ Star Party กันนะครับ
พ่อเลย
ได้ไหมคะ ไม่ได้นะ
ส่งดาวเป็นกำลังใจให้พ่อๆไลฟ์นานๆโอเค
เอาทำไมอ่ะ ป้าออนไม่มีชุดแบบนี้ใส่ป้าออน
คุณหวานส่งมา100ดวงขอบคุณนะครับ
คิดว่า มี
ส่งได้นะดาวเหลืออีกประมาณ3นาที ในการทำ Star Party เป็นกำลังใจให้พ่อหน่อย
บอกว่าป้าออนกับป้าเอ็มจะมามืดโอ้โหมืดเลยเหรอ
พี่เอ็มเด้งอยู่นั่นแหละ
เฮ้อ
ไปเร็วๆเดี๋ยวหลานอาบน้ำเดี๋ยวหลานนอน
เดี๋ยวนอนเดี๋ยวหลานนอนไม่ทันนะ
ทำไมหรอ
พี่เอ็มหมดเลข
พี่เอ็มเด้งป้าออนอยู่นั่นแหละเร็วๆเดี๋ยวหลานนอนเดี๋ยวหลานอาบน้ำไม่ทัน
<laughs> โอ้โอ้โอ้ทับทับทับแม่แม่แม่เดี๋ยวพ่อช่วยเดี๋ยวพ่อช่วยพ่อช่วย
ล้อมันสกปรกอ่ะโอ้ ไอ้ยาไอ้วาลูกเลอะมือป่ะน่ะ
มันโดนหนีบ
นะครับ ขอบคุณคุณ จินตาพรนะครับส่งมา35ดวง
ป้าเอ็มเมื่อกี้ป้าออนเขาฟ้อง
ส่งดาวให้เราได้นะตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะครับเราคิดว่าเราอยากจะ
อยู่นั่นน่ะ ป้าออนบอกป้าเอ็ม
ไม่ได้ไลฟ์นานเราก็อยากจะทำ Star Party ให้สำเร็จนะ
เดี๋ยวหลานฉันหลับ
เอาเก้าอี้ไหมป้าเอ็ม
ไม่เอาอันนี้แหละนะ อัญญาเขาเดินตามเหรอเดินตามพี่ธีเหรอคะ
ขอบคุณคุณณัฐมนนะครับส่งมา99ดวง คุณรัตติยาส่งมา100ดวง คุณชมพูนุช50ดวงขอบคุณครับ2 นาทีสุดท้าย ได้ยังไม่ถึงครึ่ง